ของทุกอย่างที่ผลิตนะ เมื่อถึงเวลา มันก็ต้องมีการพัฒนาให้มันดีขึ้นใช่ไหมล่ะ อย่างเช่นตอนเนี้ยวิสาหกิจชุมชน กลุ่มปลูกผักปลอดภัย บนแปลงโฉนดฉบับที่1ของประเทศไทย ที่ตลาดเกียบอำเภอบางปะอินนี่นะครับ เขามีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ คือคลีปั๊บ เดิมกลุ่มนี้เขาปลูกทั้งผัก ปลูกทั้งพืชแบบปลอดภัย เอาไว้กินกันเองและจำหน่าย และมีการแปรรูปผลิตภัณฑ์เป็นกะหรี่พับ ในกะหรี่พับของเขาเนี่ยแป้งเนี่ยเขาใส่แป้งข้าวไรซ์เบอร์รี่ไปด้วยนะครับ ก็จะมาพัฒนาผลิตภัณฑ์ ไม่ว่าจะเป็นบรรจุภัณฑ์รูปลักษณ์แบบเนี้ยก็ต้องมีอาจารย์มาสอนใช่ไหมล่ะ อาจารย์ที่มาสอนเป็นอาจารย์จากเกษตรอำเภอบางปะอินนะครับ ก็มาสอนกันว่าจะพัฒนาผลิตภัณฑ์ไปทางด้านไหนบ้าง ตอนนี้ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มนี้เขาก็วางขายบ้าง และทำตามยอดออเดอร์บ้าง ก็พอได้อยู่นะ มีอยู่ด้วยกัน10 กว่าคนนี่แหละ ทั้งนี้อาจารย์เขาก็มาสอน มาพูดมาคุย มาเพิ่มสูตรในการหมักแป้ง ให้ใส่แป้งไรซ์เบอร์รี่ขึ้นไปอีก แล้วก็แนะนำให้เอาถุงเนี่ยมาใส่ กะหรี่พับเนี่ยออกเป็นตัวละ1ถุง และทำการซีลเสีย ก็จะได้ผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในถุงซีลน่าทานเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็เริ่มจากการทำไส้ก่อน แล้วก็นำแป้งมาหุ้ม โดยทำแป้งเป็น2ชั้น แป้งชั้นที่1 แป้งชั้นที่2 แล้วก็เอามาหุ้ม เสร็จแล้วก็เอามาลองซีลดูนะครับ ว่ามันได้เป็นอย่างไร งานนี้ละออฟาร์ม เอาเมลอน เอาน้ำเมลอน เอาน้ำหม่อน เอาน้ำผึ้งมะนาว แล้วก็กาแฟมาให้ผู้เข้าอบรมได้ชิม ได้ลิ้มลองกันนะครับ เนี่ยเครื่องซีลเป็นแบบนี้ แล้วก็หัดในการซีลกันว่าต้องทำยังไง เขาทำเองได้นะครับ เมื่อซีลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นกะหรี่ปั๊บอยู่ในถุงซีลแบบนี้นี่เอง เป็นไงล่ะ พัฒนาผลิตภัณฑ์เพิ่มขึ้นไปอีกนิด เพื่อจะจำหน่ายให้กับผู้ที่สนใจติดต่อเข้ามาได้นะ ที่โฉนดเลขที่1มีกะหรี่ปั๊บอร่อยๆ 3-4 รสชาติ ลองพูดลองคุยกันได้นะ ว่าอยากจะได้แบบไหน ของเขาทำสดทำตามออเดอร์จริงๆ สนใจก็ติดต่อมานะ ละออฟาร์ม